ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับเนาะก็คือรีวิวอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะจะมารีวิวที่แบบว่าของที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและเป็น GM แจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับอยากได้ในส่วนของเด็ดๆนะครับหรือว่าอยากรู้ในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่ๆนะครับก็จะมีอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามานะครับมีแต่โหดๆทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับเนาะและปัจจุบันนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะของที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดละกันนะครับเนาะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีตัวไหนบ้างนะครับเนาะที่ทุกคนต้องการนะครับทุกคนหรือว่าของฟรีมีอะไรบ้างนี่นะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับก็คือ ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าของพี่เองนะครับที่แบบว่าแจกให้เรื่อยๆนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูนะครับก็มาทวงเอาเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาเรามาดูทางด้านของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยสัปดาห์นี้ดีกว่านะครับก็คือสำหรับของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้เราเติมนะครับเนาะเรียกได้ว่าสายเติมไม่ควรพลาดละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะประมาณวันพรุ่งนี้นะครับเนาะไม่งั้นก็เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็หนึ่งเลยนะครับเนาะสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นท่าทางของ Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับเนาะแล้วก็โคตรจ้าบเลยนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคาตานะที่แบบว่าอัพเลเวลได้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือมีเอฟเฟกต์โคตรโหดนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์เฉพาะตัวนะครับเนาะเวลาสังหารศัตรูได้นะครับก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยนะครับเนาะมีชื่อขึ้นพิเศษด้วยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีสเก็ตบอร์ดอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะสำหรับสเก็ตบอร์ดก็โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Hyperbook นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันมันเท่แค่ไหนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของด้านทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่โพสต์คลิปนี้ไปนะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคาตานะนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดโหดสุดเท่เลยนะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเท่มากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีนะครับเนาะเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับเนาะมีสามหรือสี่อันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ Hyperbook นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า Hyperbook นะครับเนาะก็มีมาใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับเนาะว่า Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับ Hyperbook ตัวใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของ Hyperbook ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดหรือว่า Hyperbook ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับสายเติมนะครับก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า Hyperbook ตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin ระเบิดประมาณนี้นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าปลด Hyperbook ก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้นะครับก็เป็น skin กระเป๋า Hyperbook นะครับที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเคียวนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเคียวตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ ice wall นะครับเนาะสำหรับ ice wall ที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็น ice wall Hyperbook ตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจามแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาทางด้านของ Hyperbook นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เพิ่มอัตรามาสองนะครับเนาะแล้วก็ความเร็วในการ reload นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ท่าทางเฉพาะตัวหรือว่าท่าทาง Hyper Book ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่มองว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ Hyper Book ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการนั่งบัลลังก์ลงไปนะครับเวลาโดดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็นั่งบัลลังก์ลงไปประมาณเลยนะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอย่าพลาดแล้วกันนะครับทุกคน ก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับอาจจะมีกิจกรรมสายเติมและกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าปะปนกันไปนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวกิจกรรมสายเติมไปก่อนละกันนะครับก็ถือว่าดูๆไปก่อนนะครับเนาะก็เพื่ออยากได้นะครับถ้าอยากได้ไม่มีเพจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้ฟรีละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะแล้วก็อยากได้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวทำการแจกให้ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย